สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องเจมส์อัดสดอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พามาทำรุ่นข้าวโพด สูงประมาณเมตรหนึ่งแล้วนะครับ ข้าวโพดประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ วันนะครับ ทำรุ่นนะครับ ทำรุ่นฝังปุ๋ย ก็เป็นเครื่องทำรุ่นมันนะครับเราเอามาทำรุ่นข้าวโพดได้ แต่มันก็จะ แทกยากนิดนึงนะครับแล้วก็ปรับผาน เอานะครับแทกได้ครับ ไม่ต้องเดินกระเตงเครื่องพ่นใส่ไล่ร่องนะครับ หรือพ่นบนยอดปุ๋ยไม่ต้องลงยอดนะแบบนี้ ลงพื้นลงดินกบพร้อมเลยนะครับ นี่ตอนตอนไม่ได้ทำรุ่นมันก็จะเป็นร่องตรงกลางแบบนี้นะครับ ร่องตรงกลางเหมือนที่ตอนยอด นี่ความสูงก็ถือว่าสูงนะครับ ลู่ไปก็โพดลู่นะครับไม่หัก เพราะว่าผานจะมี ตรงกลางเว้านะครับเป็นช่อง ช่องระหว่างต้นพอดีนะครับ ก็สามารถลุยเข้าไปได้ สูงสูงแบบนี้ก็ลุยเข้าไปได้นะครับ แหม ปุ๋ยตอนนี้ก็เปิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับใช้งานได้หลากหลายนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ ผานทำรุ่นมันแปดใบนะครับเอามาทำรุ่นข้าวโพดนะครับ อันนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่ต้อง ตินะครับก็คือมันคอยจะเป๋นะครับถ้าทางใด ข้างหนึ่งกินไม่เท่ากันมันจะดึงรถเป๋เลยนะครับ กำลังจะติดตั้งผานแซงนะครับ ผานแซงข้างหลังเพิ่มนะครับอีกหนึ่งอย่าง ลู่ไปเลยครับข้าวโพดนี่ไม่เป็นไร มันจะดีกว่าหัวหมูอย่างที่เคยอย่างที่ผมเคยลงนะครับ หัวหมูมันจะดินมันจะเป็นแผ่น อันนี้มันจะมีผานตัดหญ้าด้วยนะครับ ช่วยกันคุยมันก็ไม่ค่อยเป็นแผ่นเท่าไหร่นะครับ ถือว่าสวยครับ หมกหญ้าหมกปุ๋ยได้ดีมากนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับ ผ่านทาง ช้างทองอินเตอร์เทรดหรือผ่านทางผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้มุมคลิปนะครับก็สามารถติดต่อโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ